สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure Ch นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile อีกเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต กิจกรรม KICKOFF RIVALRIES ให้ฟังนะครับผมเกี่ยวกับ นักเตะที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือว่าใครอยากสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับผม สมาชิกก็มีสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับผมก็สามารถกดดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม นักเตะที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ ที่ตัวเกมปล่อยออกมานะครับตอนนี้นะก็คือตรงนี้เลยครับผม นี่เลยครับนักเตะตรงนี้นะครับผม ก็แปลกนะครับว่าทำไมรอบนี้ถึงปล่อยออกมาเร็วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางอย่างที่ไม่ได้บอกนะครับนั่นก็คือพวก โอ วี อาร์ นะเออยังไม่ได้บอกนะครับแต่ตัวไหนอะไรเป็นตัวไหนบ้างเนี่ยบอกมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับผม มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้เดา โอ เอ อาร์ เนี่ยก็น่าจะร้อยสองบวกแหละไอ้พวกที่เป็นการ์ดแบบวิบวับนะครับเออดูดีๆแล้วมันจะมีการ์ดสองแบบนะครับ การ์ดแบบที่วิบวับเยอะกับวิบวับน้อยอ่ะไอ้พวกที่วิบวับเยอะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ โอ อาร์ ร้อยสองบวกนะครับ ส่วนที่วิบวับน้อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณร้อยสองอ่ะไม่น่าเกินนะครับไม่ร้อยหนึ่งก็ร้อยสองอ่ะเดานะครับผม เออแล้วแต่ว่า อี เอ มันก็เขียนเตือนไว้นะครับว่า ไอ้การ์ดพวกนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะเมื่อเข้ามาในเกมนะครับผมก็ ก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นแล้วกันนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มากก็น้อยนะผมคิดว่านะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงบ้างนะครับผมใครรอฮาแลนด์รอเลวานนะครับรอคูลิเบอรี่นะครับในร่างของทีมใหม่นะครับผม มาแน่นอนนะครับมาเน่ก็มานะครับดิบาร่าก็มานะครับลูดิเกอร์ก็ก็มาเหมือนกันดีมาเรียก็มานะครับ เออริชาริซอนก็มานะโอ้โหมีแต่ตัวเด็ดๆนะครับ ฮาแลนด์แมนซิตี้เงี้ยเลวานบาซ่าเงี้ยคูลิเบอรี่เชลซีนะครับ มาเน่บาเยิร์นนะครับ ดิบาร่าย้ายไปอะไรวะลืมโรม่าป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ พูดถึงประเด็น อาร์ ดับเบิลยู หน่อยดีกว่า เห็น อาร์ ดับเบิลยู ดิมาเรียไหมครับทุกคน อ่าถ้าทุกคนติดตามคลิปผมมาตลอดนะหรือสตรีมนะครับผมผมจะพูดอยู่เสมอเลยนะว่าซานโชเนี่ยไม่ใช่ที่สุดของ อาร์ ดับเบิลยู ในกิจกรรมนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวดิมาเรียก็มา อาร์ ดับเบิลยู นะทุกคน แล้วดิมาเรียเนี่ยเก่งกว่าซานโชแน่ผมมั่นใจ โอ อาร์ ก็น่าจะสูงกว่าด้วยนะครับ อ่ายังไงซานโชเดี๋ยวก็ล่วงนะทุกคนใจเย็นๆนะครับสำหรับซานโชนะครับอันนี้ผมเตือนแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับผมใครรีบซื้อซานโชรีบแลกรีบอะไรมาเนี่ย บางทีอาจจะ ซานโชอาจจะใช้งานได้อยู่ไม่นานนะครับผมเออพอดีมาเรียมาปุ๊บก็น่าจะตกงานนะผมคิดว่านะครับ ก็เท่านี้เลยนะครับผมนักเตะที่ทาง อี เอ ปล่อยออกมาให้ดูนะครับ ปล่อยมาให้ดูล่วงหน้าเนาะ เออยังไม่รู้ว่าต้องใช้แต้มเท่าไหร่บ้างนะผมว่าใช้แต้มไม่เท่ากันหรอกครับแต่ละตัวนะครับ ก็ต้องรอดูนะเหมือนตอน ที เอ็ม ที โอ ที เอส นะครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับมีทริคเล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับวันนี้นะครับผมใครอยากได้ชุดนี้บ้างครับเออชุดนี้บ้าง อ่ะคือสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนะแต่ผมจะมาบอกวิธีนะครับที่จะได้เร็วๆนะครับผม ก็คือได้ในวันนี้เลยเออเนี่ยได้ในวันนี้เลยนะครับ ก็คือทำยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ทำตามผมเลยนะง่ายๆนะครับผม ก็เข้าไปเล่นนะครับ อ่าแล้วไงต่อครับผม กดสละสิทธิ์เลยครับ ทีนี้ เมื่อกี้ถ้าได้สังเกตนะครับผม ก่อนผมเข้าไปเล่นนะมันจะเป็นสามนะครับผม แต่พอผมสละสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นสี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ทำอีกครับผมจนกว่าจะครบสิบรอบครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันว่ามันจะครบหรือเปล่านะครับ เห็นไหมขึ้นมาเป็นห้าแล้ว แสดงว่าน่าจะครบแล้วครับอ่ะเดี๋ยวดูไปด้วยกันเลยนะ อ่าเรียบร้อยนะครับผม ก็ได้แล้วนะครับชุด โอเคนะทุกคน ใครอยากจะได้ชุดนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปทำกันได้นะครับผม ซึ่งลีกอื่นมาเนี่ยก็น่าจะทำได้แหละนะครับ เออแต่ถามว่าโดนแบนไหมผมว่าไม่หรอก ไม่โดนหรอกครับ มันเขียนว่าเล่นแมตช์เล่นสิบแมตช์การจับคู่แค่นั้นเอง มันไม่ได้บอกนี่ว่าต้องชนะหรือแพ้นะครับผม เออยังไงก็ไม่โดนแบนนะครับ มันมันไม่น่าจะใช่บั๊กนะครับผมวันนี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่า เรียบร้อยนะครับ โคตรง่ายเลยครับผม ใครอยากได้ชุดเร็วๆนะครับ ก็ทำวิธีผมได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ อัปเดตในวันนี้นะครับ แล้วก็ทริคอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยในสตรีมก็ได้นะครับผม ผมสตรีมทุกวันนะครับ ช่วงห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับผม หรือว่าใครอยากสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับผม กดที่ลิงก์ใต้สตรีมได้เลยนะครับผม อ่ะยังไงก็เจอกันใหม่นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย